สวัสดีครับ
วันนี้ก็อยู่กับผม X โฟร์ อาร์ อาร์ นะครับ และในตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Roblox แล้วก็อยู่ใน map Blox Fruits นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแกล้งกากกันนะครับ คนดูก็ แกล้งเป็นผู้เล่นใหม่ครับ ก็ตามนั้นนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ย ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ไม่ได้กดติดตามฝากกดด้วยนะครับนะ ปุ่มไลค์ปุ่มติดตามอยู่ใกล้ๆมือฝากกดด้วยละกัน ใครไม่กดขอให้มันเออ ขอให้มันอะไรดี ขอให้มันเหมือนเดิมอะไม่อยากจะแช่งใครเขานะครับ แต่ถ้าใครกดแล้วนี่ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับผม ไปกันเลย Umarubuxshop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass rate สี่จุดห้า ถึง rate เจ็ดจุดห้า และระบบ วี ไอ พี Server มีถึง rate หก และยังมีรับกดผลปีศาจแบบ auto ที่จะเข้ารหัสคุณผู้ชมเนี่ยอย่างรวดเร็วเลยนะครับ มีระบบรับกด game pass ด้วยนะครับ ที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ game pass ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับ และมีบริการมากมายนะครับ อีกในเว็บนะ คุณผู้ชมก็สามารถไปดูได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมร้าน Umarubuxshop ครับผม หากใครกำลังหาร้านสุ่ม wallet และสุ่มรหัสต้องร้านนี้เลยนะครับ คนดู BedZone ดอท เน็ต นะครับ การสมัครสมาชิกคุณผู้ชมก็สามารถเชื่อมกับเฟซหรือว่าจะสมัครเองก็ได้นะครับ วันนี้ผมก็จะเลือกสมัครเองนะครับ ผมก็จะสอนเติมเงินในระบบอั่งเปาเพื่อเอาเงินไปสุ่มของนะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการเติมตามรูปตามขั้นตอนภายในเว็บเลยนะครับ คนดู แล้วก็ให้เรานำลิงก์ที่ได้มาใส่เพื่อเป็นการเติมเงินนะครับ ตอนนี้ผมก็เติมเงินมาแล้วนะครับ คนดูก็จะมีทั้งสุ่ม wallet สุ่มของ Free Fire สุ่มของ Roblox นะครับ ผมจะมาเล่นสุ่ม wallet คูณสองนะครับเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มมาเลยดีกว่าครับ รอบแรกผมได้มาเป็นหนึ่งถึงเก้าเครดิต เดี๋ยวผมจะสุ่มรอบสองเลยนะครับ เฮ้ยเราได้มาหนึ่งร้อยนะครับทุกคน ตอนนี้เครดิตผมก็เหลืออยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะสุ่มอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผมจะได้อะไรนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทักเพจเลยแล้วกันนะครับทุกคนว่าผมได้อะไรนะครับ ผมก็จะให้ข้อมูลกับแอดมินเขาไปนะครับ และแอดมินเขาก็ทำการเติมให้เราเลยนะครับคนดู ตอนนี้แอดมินก็ได้เติมให้เราแล้วนะครับ ผมใครอยากเล่นลิงก์เว็บอยู่ข้างล่างเลยนะครับ ผมทุกคนครับ และในตอนนี้นะครับผมต้องเปลี่ยนเผ่าก่อนนะครับคนดู เพราะว่าเผ่าผมเนี่ยนะครับมันยังเป็นแบบว่ากระต่ายอยู่ และแม่งอีโวแล้วด้วยเห็นปะนะครับ คือเผ่าผมมันอีโวแล้วนะครับทุกคนคือมันไม่เนียนนะครับต่อการเอาไปเอ่อแกล้งกากนะครับ ผมจะมาที่ shop แล้วก็เปลี่ยนเผ่าเลยละกันนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนเผ่าแล้วนะครับ เอ้าแล้วเป็นตัวกูเป็นอย่างนี้เนี่ย แก้แป๊บ
A few minutes later.
คือเมื่อกี้อยู่ๆตัวผมมันก็เป็นไอตัวเหลืองๆนะครับ ทุกคนก็งงเลยอยู่ๆกูเป็นแบบ <laughs> ยังไงได้ยังไงวะกูกลายเป็นไอทุเรศได้ยังไงวะเฮ้ยก็นะครับ ผมต้องไปเอาอันนี้ออกด้วยเว้ยทุกคนเขาเรียกว่าอะไรอะฉายานะครับ ซึ่งมันน่าจะเอาออกข้างล่างนี้นะครับ ใกล้ๆกับเออเปลี่ยนสีหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ น่าจะใช่ใช่ป่าวะอันนี้ป่ะมันมีหนึ่งอะเฟี้ยวมากเลยนะครับ ผมต้อง disable ออกนี่นะครับโอเคโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับลืมเอาดาบออกแม่งผู้เล่นใหม่แบบมีดาบอย่างนี้ไม่ได้เหรอวะทุกคน ผมจะใช้เป็นอะไรละกันนะครับ ทุกคนเป็นเอ่อกระบองซาโบผมไม่รู้คือไหนอ่ะ ผมใช้เป็นของสโมเกอร์แทนละกันนะครับ อันนี้มันคือสโมเกอร์มันเวลไหนวะทุกคน ผมไม่รู้ดิ ผมเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นละกันนะครับเอ่อเซเบอร์ได้อยู่นะครับเซเบอร์นี่เวลสองร้อยนะครับ ทุกคน คือตอนนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะเดินช้าเลยนะครับ เพราะว่าปกตินี่ใช้เผ่ากระต่ายตลอดเลยเว้ยและคือมันใช้อันนี้ก็เดินช้ามากๆเลยนะครับทุกคน โอเคครับ เราไปเจอกันที่โลกใหม่กันเลยดีกว่านะครับผมคุณดูครับ โอเคครับไปเลยฮะ โอเคนะครับผมนะ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาในนี้แล้วนะครับ เออเออ กูเพิ่งเห็นแม่งค่าหัวกูสองล้านห้าแม่งไม่เนียนอีกแล้ว กูลืมได้ไงวะแม่ง โอเคครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนรหัสก่อนละกัน แม่งเตรียมซะดิบดี ลืมเปลี่ยนรหัสแม่ง โอเคครับ เจอกันอีกที่รหัสหนึ่งเลยดีกว่านะครับ
A few minutes later.
ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนรหัสมาแล้วนะครับ หลังจากที่กูบื้อไปใช้รหัสเวลเยอะ เออ แล้วคนดูคิดดูดิ เปลี่ยนทุกอย่างแหละ แต่ค่าหัวกูสองล้าน มันจะเนียนได้ยังไงวะทุกคนถามจริงเหอะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาด้านด้านตามสูตร X โฟร์ อาร์ นะครับ แล้วก็ทำการขอผลเลยละกันนะครับ ทุกคนโอเค เปิดประเด็นด้วยคำแรกไปเลยครับว่า food piece F โอเค ผมจะขอไปเลยละกัน แต่ว่าข้อความมันอาจจะออกช้าๆนิดนึงนะครับ แต่มันไม่ได้มาสักทีวะกูงงว่ะ เขียนอีกสักรอบละกัน ตอนนี้ข้อความส่งไปแล้ว เดี๋ยวรอดูเลยละกันว่าจะมีใครแบบว่าให้ผลเราหรือเปล่านะครับ ทุกคน แต่ถ้าไม่ให้ผมก็ไม่ได้อะไรกับเขานะครับ เพราะผมก็ไม่ได้อยากจะได้ผลจนแบบตัวสั่นอะไรขนาดนั้นนะครับ เข้าใจปะนี่นะครับ ผมกำลังจะส่งไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ทุกคน เขาจะให้ผมมาเปล่าเฮ้ย มันคือดาบอะไรอะทุกคน เฟียวนะเนี่ย เฟียวนะเนี่ย ขอผลหน่อยครับ ขอผลหน่อย ขอผลหน่อย โอเคนะครับทุกคนนะ เขาน่าจะคุยกับเพื่อนกันอยู่นะครับ ผมก็จะไม่กวนนะครับ แล้วก็ไปหาที่เซิร์ฟอื่นเอาละกัน เพราะว่าถ้ากูกวนกูน่าจะโดนกระทืบนะครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอที่เซิร์ฟต่อไปกันเลยกันนะครับ ตอนนี้ก็มาที่อีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะมาดูซิว่าจะแบบว่ามีใครใจดีให้ผลไอ้กระโปกคนนี้เปล่า ถ้ามีใครให้ก็น่าจะใจดีสุดๆเลยนะครับ แต่ว่ากูยังไม่เจอคนเลยว่ะแม่งจังหวะนี้ คือแน่ๆเลยคือเกาะหนูมีคนแต่ถ้ากูไปคือแบบ <tsk> นานแน่ๆเลยอ่ะคนดู ทุกคนดูดิ คือแบบโคตรเยอะเลยอ่ะนะครับ แล้ว <laughs> ถ้ากูไปขอตอนนี้มันก็น่าจะไม่ใช่เวลาด้วยนะครับทุกคน แต่ก็ด้วยความที่เราเนี่ยขี้เสือกสุดๆ <laughs> เราก็จะไปดูเลยนะครับ ว่าเขาทำอะไรกัน แม่งกูอยากรู้จบนะ โอเค ผมมาถึงแล้วเดี๋ยวผมจะดูเลยละกันว่าเขาทำอะไรกัน เมื่อกี้เห็นแบบว่าปล่อยไฟแบบกูนึกว่าดูหนังอะทุกคนครับ เอา เอามาปุ๊บหายเลยกำลังบวกกันเลยอะกำลังบวกกันแบบเมามันเลยอะเอา บุมบัมซัมเบ้กูยังไม่ถึงบุมบัมซัมเบ้ <laughs> แม่งจะตีกูกูยังไม่ถึงคนเวลเยอะก็มีนอไม่ตีมาตีกูเฉยโอเคนะครับเดี๋ยวผมลองมาดูที่เซิร์ฟถัดไปกันดีกว่านะครับเซิร์ฟนี้นี่ดูว่าเขาจะมีความสุขกันมากๆเลยนะครับทุกคนโอเคครับเราไปดูที่เซิร์ฟถัดไปกันเลยดีกว่านะครับคนดูไปกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อีกเซิร์ฟหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเซิร์ฟเก่าหรือเปล่าแต่กูเห็นชื่อแหละ ก็อดอุซบแม่งเซิร์ฟเดิมเลย ไม่รู้ว่าเซิร์ฟตอนที่ค่าหัวสองล้านหรือว่าเซิร์ฟตอนนี้นะครับ แต่ก็น่าจะเป็นเซิร์ฟที่เราเอารหัสนี้เข้ามานะครับ ทุกคนนี่เลยใช่เลยกูจำดาบเล่มนี้ได้แม่ง กูความจำดีมากอะเอาจริงผมจะเขียนเลยนะครับ ทุกคนว่าฟุตพีนะครับ ดูทีว่ารอบนี้เนี่ยเรามาถึงสองรอบแล้วจะมีใครให้เราวะเปล่า โอเคนะครับ ดูซิจะมีใครแบบว่าใจดีให้แบบว่าไอ้ noob สกปรกคนนี้หรือเปล่านะครับ กูเจอคาตาคุริอีกแล้ว กูปลอมเป็นผู้เล่นใหม่ทีไรคือกูต้องเจออะไรแปลกๆทุกที่เลยเหรอ ฮะ ทุกคนบางวันกูก็เจอพระบางวันกูก็เจอเบนเทนแม่งกูเป็นผู้เล่นใหม่ไม่ได้เลยยังไง กูเจอแต่อะไรแปลกๆนะครับ ทุกคนคือผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้คนเขาอยู่กันหรือเปล่านะครับ แต่ก็ไม่ค่อยอยากจะกวนเท่าไหร่นะครับ ทุกคน งั้นผมจะไม่ยุ่งแล้วละกันนะครับ ก็ไม่มีคนให้ผลก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนะครับ ผมก็ปกตินะครับ คนเขาก็อาจจะว่าจะสุ่มไปแล้วนะครับ เออเขาอาจจะสุ่มไปแล้วอะไรผลหายไปแล้ว เราก็โทษเขาไม่ได้นะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้เนี่ย ใครชอบผมฝากกดไลค์ด้วยละกันนะครับ คือไลค์ถึงเท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วแต่คนดูเลยนะครับ ผมจะไม่ตั้งเป้าไว้แล้วนะครับ คือคนดูอยากกดก็กดนะครับ แต่ก็ฝากกดด้วยเถอะ กดไลค์แอนด์ก็ติดตามนะครับ ใครยังไม่กดฝากกดด้วยนะครับสำหรับวันนี้และเจอกันใหม่นะครับ